เครื่องดื่มคาเฟ่ทวนความจำอเมริกาโน่น้ำผึ้งมะนาว
อเมริกาโน่น้ำผึ้งมะนาว black coffee น้ำผึ้งมะนาว
อเมริกาโน่น้ำผึ้งมะนาว black coffee น้ำผึ้งมะนาวน้ำเปล่า
อเมริกาโน่ น้ำผึ้งมะนาว black coffee น้ำผึ้งมะนาวน้ำเปล่า
แล้วก็ไม่สั่ง
เอาไม่สั่ง
ไม่แดกไม่แดก
ไม่แดก
อเมริกาโน่น้ำผึ้งมะนาว black coffee น้ำผึ้งมะนาวน้ำเปล่าโกโก้ หวานน้อย
อเมริโกอเมริกาโน่
โดนเลยอเมริกาโน่
อเมริกาโน่น้ำผึ้งมะนาว black น้ำผึ้งมะนาว น้ำเปล่า โกโก้หวานน้อยเอาลาเต้หวาน 20%
อเมริกาโน่น้ำผึ้งมะนาว black coffee น้ำผึ้งมะนาวน้ำเปล่าโกโก้หวานน้อย
bye bye
bye bye
bye bye
เอามาสั่งอะไรมาทีเดียวมากูจำได้แล้วอเมริกาโน่น้ำผึ้งมะนาว black coffee น้ำผึ้งมะนาวน้ำเปล่าโกโก้หวานน้อยลาเต้หวาน 20% แล้วก็ เอสเปรสโซ่เอสเปรสโซ่หวานน้อยไม่น้ำแข็งไม่ฟอง
อเมริกาโน่หวานน้อยเอสเปรสโซ่หวานน้อย
ไปโดนเลย
ไปเลยอเมริกาโน่น้ำผึ้ง
อเมริกาโน่น้ำผึ้งมะนาว black coffee น้ำผึ้งมะนาวน้ำเปล่าโกโก้หวานน้อยลาเต้หวาน 20% อะไรวะ ที่สั่งอะไรวะอเมริกาโน่น้ำผึ้งมะนาว black coffee น้ำผึ้งมะนาวน้ำเปล่าโกโก้หวานน้อยลาเต้ 20%
ที่บอกว่าหวานน้อย
ไม่บอกหวานน้อย
ไม่พูดบอก 20% เลย
ลาเต้ 20%
20% เลย
ก็บอกหวานน้อย
ไอ้เหี้ยกูลืมเลยเนี่ย
ของตัวเองของตัวเองอะผมสั่งอะไร
อเมริกาโน่น้ำผึ้งมะนาว black coffee น้ำผึ้งมะนาวน้ำเปล่าน้ำเปล่าโกโก้หวาน 20%
หวานน้อย
เอาซะแล้วอยากเกิด
หวานเจี๊ยบ
อเมริกาโน่น้ำผึ้งมะนาว black coffee น้ำผึ้งมะนาวน้ำเปล่าโกโก้หวานน้อยลาเต้หวาน 20% เอสเปรสโซ่ไม่น้ำแข็งไม่ฟองชาเย็น
อเมริกาโน่น้ำผึ้งมะนาว black coffee น้ำผึ้งมะนาวน้ำเปล่าโกโก้หวานน้อยลาเต้หวาน 20% เอสเปรสโซ่ไม่น้ำแข็ง
ไม่ฟอง
ไม่ฟอง
โอ้ยไปช่วยกันวะ
ชาเย็นชาเขียวหวาน 100%
หวาน 100%
บอกหวานเยอะอเมริกาโน่น้ำผึ้งมะนาว black coffee น้ำผึ้งมะนาว น้ำเปล่าโกโก้หวานน้อยลาเต้หวาน 20% เอสเปรสโซ่ไม่น้ำแข็งไม่ฟองชาไทย
ชาเย็นชาเย็น
ชาไทยจากไหนมาวะ
อเมริกาโน่ น้ำผึ้งมะนาว black coffee น้ำผึ้งมะนาวน้ำเปล่าโกโก้หวานน้อยลาเต้หวาน 20% เอสเปรสโซ่ไม่น้ำแข็งไม่ฟอง ชาเย็นแล้วก็ชาเขียวหวาน 100% ชามะนาว หวาน 25
อเมริกาโน่น้ำผึ้งมะนาว black coffee น้ำผึ้งมะนาวน้ำเปล่าโกโก้หวานน้อยลาเต้หวาน 25%
20%
เก่งนะเนี่ยอเมริกาโน่ อเมริกาโน่น้ำผึ้งมะนาว black coffee น้ำผึ้งมะนาว น้ำเปล่า โกโก้หวานน้อย ลาเต้หวาน 20% เอสเปรสโซ่ไม่น้ำแข็งไม่ฟอง ชาเย็น ชาเขียวหวาน 100% ชามะนาว หวาน 25 อเมริกาโน่ไม่หวานเลย
จบจบ
เย้
สไตล์ไหน
สไตล์เรา
สไตล์ไหน
สไตล์เรา
อ๋อเหรอ